One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอมอยหอยสังค่ะ เวลานี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะฝั่งฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะช่วงนี้ก็ เวลายังช้ากว่าประเทศไทยเรา5 ชั่วโมงอยู่นะคะ อีกราวๆอีกเดือนหนึ่งได้นู่นล่ะค่ะเวลาก็จะช้ากว่าไทยเราไปอีก1 ชั่วโมงก็เป็น6 ชั่วโมงค่ะสำหรับช่วงฤดูหนาวนะคะ สำหรับเมื่อวานที่ปล่อยคลิปไปนะคะเรื่องเพื่อนนะคะเพื่อนของพ่อใหญ่เองเคยร่วมงานกันมาวิ่งนุ่งกางเกงในตัวเดียวมา ตี 5กว่าๆมากลางดึกกันเลยทีเดียวนะคะโชคดีว่า เพื่อนบ้านที่โตโต้อาศัยอยู่นี่นะคะยิ่งมีแต่ส่วนมากข้าราชการเกษียณนะคะ โชคดีว่าดึกดึกดื่นๆเขาไม่ลงมาเห็นถ้าเขามาเห็นเขาก็จะได้คิดว่าเป็นเปรตวัดสุทัศน์ก็ว่าได้นะคะเขาคงจะตกอกตกใจว่าเขามาหาใครหรือว่า ห้องไหนรับ คบผู้ชายคนนี้เข้ามาบ้านอะไรประมาณนี้หรือว่ามาบ้านใครนะคะก็จะอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวต้องสืบต้องถามกันทั้งตึกเลยทีเดียวก็ว่าได้แต่โชคดีว่า ไม่มีใครเห็นนะคะ เมื่อวานก็โทรมาคุยอยู่ค่ะมาขอโทษพ่อใหญ่มาขอโทษโตโต้ว่ามารบกวนแบบนู้นแบบนี้โทรมาคุยนานหลังจากน้องชายเขารับกลับบ้านไปแล้วไป นอนต่อแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าที่โตโต้ให้ใส่ไปเขาก็บอกว่าเขาจะ ซักก่อนนะคะซักก่อนอะไรก่อนเรียบร้อยละเขาจะมาคืนแต่โตโต้ว่าคืนไม่คืนก็แล้วแต่เธอนะแต่ทีหลังก็อย่าเป็นแบบนี้แล้วกันแฟนโตโต้ก็บอกไปเหมือนกันว่าถ้าเป็นแบบนี้รอบหน้าก็คงช่วยเธอไม่ได้นะถ้าเธอจะมากดออดดึกๆดื่นๆอย่างนี้ดีไม่ดี ถ้าไปกดผิดบ้านอื่นคนอื่นเขามองเห็นมันไม่ดีเขาจะโทรเรียกตำรวจมามันจะวุ่นวายไปกว่านี้ อันนี้ก็คือเรื่องของเมื่อวานนะคะเรื่องของเพื่อน จบไปด้วยดีนะคะก็ถือว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเจอนะคะแฟนโตโต้เองเกิดมาจนแก่ป่านนี้ก็ยังไม่เคยเห็นว่าใครเป็นแบบนี้ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกแกบอกว่าแต่ก่อนไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ไม่รู้เขา ยังไงนะคะไปเที่ยวแล้วก็สนุกเกินเลินเล่อเกินเพราะว่าตัวเองก็เพิ่งเลิกกับเมียได้ไม่นานนะคะคงไป มุดหัวกับเพื่อนกับฝูงดื่มกันอุตลุดทีนี้ก็คงจะหลุดออกมาจากบ้านแบบไหนก็ไม่รู้ขี้เกียจไป เรื่องส่วนตัวเขามากไปกว่านี้เราก็ช่วยได้ในเท่าที่ผ่านมาเมื่อกี้ล่ะค่ะเต็มที่แล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องอะไรอีกมาเล่าสู่กันฟังคะ เมื่อเช้าก็คุยกับแม่ไปเรื่องการขายของการอะไรล่ะค่ะคุยกันครึ่งค่อนชั่วโมงแต่สุดท้ายแกก็อยากจะขายอยู่พ่อกับแม่โตโต้ก็นั่งอยู่ตรงนี้จะไป control ชีวิตคนอยู่ทาง บ้านเราทางเมืองไทยมันก็ไม่ได้หรอกค่ะก็เลยปล่อยเขาไปเราก็ทำเต็มที่ของเราไปเราเคยส่งเงินได้แค่ไหนเราก็ส่งเท่านั้นไปโตโต้ไม่ชี้แจงไม่ พอค่ะพูดไปก็เหนื่อยอธิบายไปก็ชาวบ้านเรานะคะแม่ก็แก่แล้วบ้านๆนั่นแหละค่ะบวกลบคูณหารยังไงอาหารการกินอยากค้าอยากขายเคยเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ ทำไปเถอะแม่เอ้ย ถ้าความขยันของพ่อกับแม่โตโต้เท่าทุกวันนี้เขาขยันมากนะคะโตโต้ชื่นชมความขยันของพ่อแม่ เท่ากับที่มองเห็นความขยันขนาดนี้ถ้าทำถูกจุดถูกที่ เป็นเศรษฐีนานแล้วค่ะรวยไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้วสมกับความขยันของเขาทั้งสองคนนะคะ เหมือนกับคำโบราณเขาบอกว่า ขยันผิดที่10 ปี 20 ปี100 ปีก็ไม่รวยก็คงอาจจะเป็นอย่างนั้นว่ากันไปอย่างน้อยเขาก็รวยความสุขของเขาไป เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ตามหน้าที่ลูกคนหนึ่ง ที่พึงกระทำได้ก็พอนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งมีอะไรมาคุยสู่กันฟังคะเรื่องพ่อใหญ่นะคะโตโต้ก็ให้โอกาสแกมานานแล้วล่ะค่ะเรื่องให้โอกาสกัน เราอยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วยกันมาใส่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าฝรั่งไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเรา มาใช้ชีวิตอยู่เมืองฝรั่งบางครั้งความคิดโตโต้นะคะ คิดว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงเขาได้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นสักวันอย่างล่าสุด 3-4 อาทิตย์ก่อนพาไปบ้านเรา6 อาทิตย์ไปดูนู่นดูนี่ดู ที่ดูทางดูหลากหลายอย่างแกก็ไม่ค่อยค่อยอเราก็พยายามซึมซับเต็มที่นะคะคิดว่าจะเปลี่ยนใจเขาได้บ้างนะคะ แต่ทั้งนี้เขาเกิดมากับวัฒนธรรมแบบนี้ฝรั่งมังค่าเขาเคยอยู่สังคมแบบนี้ แล้วจะให้เขามาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพื่อเรานะ มันยากค่ะเหมือนเรานะคะคิดไปแล้วก็โตโต้ก็เลยปลงคิดไปแล้ว เรามาอยู่นี่เราปรับเราเปลี่ยนเพราะว่าเราอยากมาใช้ชีวิตอยู่กับเขามาอยาก มาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมบ้านเขาเราก็เลยต้องเปลี่ยน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนหมดนะคะเคยคิดถึงเคยรักเมืองไทยเคย หัวจิตหัวใจอยู่เมืองไทยก็ยังอยู่เหมือนเดิมสำหรับโตโต้เอง นะคะ พอคิดอีกทีก็การที่มาเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจคนมันไม่ได้หรอกค่ะถ้าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนของเขาเองโดยไม่มีข้อแม้ว่าคนนู้นจะบังคับ โดยไม่มีข้อแม้ว่าจะสัญญาแบบนี้แบบนั้น โตโต้ก็เลยคิดย้อนไปเห็นตอนที่เราอาศัยอยู่กับแฟนคนไทยสมัยก่อนมีแฟนคนไทยนะคะเห็นหน้านี้ก็ ต้องผ่านคนไทยแล้วใช่ไหมคะที่จะมาหาฝรั่งมังค่านะคะ ตอนนู้นก็อยู่กับแฟนคนไทยก็เคยสัญญานะคะตอนที่มาอยู่ด้วยกันใหม่ๆนะตอนที่รักกันใหม่ๆนะคะก็สัญญาว่า ต่อไปจะไม่ค่อยดื่มเหล้าดื่มเบียร์หรอกนะเต็มที่ก็จะดื่มอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ไปไปมาผ่านไปเดือนหนึ่งขอวันละขวดได้ไหม ก็ได้ไปเบียร์ก่อนนอนไปเพื่อเขาอารมณ์ดีเขาได้จูจีกับเราบ้างเราก็คิดไปอย่างนั้นนะคะสมัยนู้น ให้เขาดื่มไป พอต่อมานะคะพอผ่านมาเป็นเดือนเป็นปีเป็นอะไรขึ้นมา ผ่านช่วงโปรโมชั่นมานะคะผ่านปีมา ทีนี้ดื่มหัวลาน้ำไปเลยค่ะยิ่งเสาร์อาทิตย์ดื่มเป็นลังเลยทีนี้ คิดไปแล้วก็คนที่เขาจะมาปรับมาเปลี่ยนนะเราไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาไม่จำเป็นต้องไปให้สัญญาหรือว่าบังคับอะไรหรอกค่ะ ถ้าเขารักเราถ้าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนถึงวันเวลาเขาก็เปลี่ยนของเขาเองนะคะเพราะนิสัยใจคอสันดานคนมันก็ซ่อนอยู่ด้านในนะคะ อย่างเรื่องพ่อใหญ่โตโต้ก็ให้โอกาสอยู่ค่ะ หนึ่งพูดกันไว้อยากไปดูที่ดูนู่นดูนี่อาจจะได้ซื้อบ้าน วันข้างหน้าก็อยากไปอยู่เมืองไทยบ้างดีไม่ดีเมืองไทยครึ่งหนึ่งฮอลแลนด์ครึ่งหนึ่งก็ว่ากันไปแต่แกก็ไปดูไปดูไปดูก็ไม่ไม่ออกเพราะว่าหนึ่ง ทางนี้แกมีสังคม แล้วแฟนโตโต้เองใช้ชีวิตอยู่ในเมืองตลอดเป็นคนอยู่กลางเมืองแล้วทำงานอยู่ในเมืองนะคะแกชอบสังคมเมือง นะคะถ้าโตโต้ไป สร้างบ้านหลังเล็กๆปลูกต้นไม้เลี้ยงไก่หมูหมากาไก่ในหมู่บ้าน แกก็จะเงียบไปสำหรับแก อย่างไปอยู่บ้านเมื่อกี้ก็เหมือนกัน2 อาทิตย์แกก็โผล่หน้าโผล่หลังรอแต่เราโผล่อยู่นู่นแหละค่ะ เขาก็อยู่ยากเราเข้าใจเขาอยู่ พยายามแล้วค่ะพยายามให้แกซึมซับแกนู่นนี่นั่นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องนู้นเรื่องนี้เดือนนี้ประเพณีนู้นประเพณีจะสนุกแบบนี้แบบนั้นก็เคยทุกวันนี้แกก็ดูนะคะแกก็ติดตามช่องต่างๆของเมืองไทยตลอดไม่ว่าการท่องเที่ยวไม่ว่าการใช้ชีวิตหลากหลายที่ฝรั่งเขาแชร์กันมาแกก็ดูนะคะแต่ก็ยังไม่ไม่ออหรอกค่ะเราก็ให้เวลาเขาไป เขาส่วนตัวแล้วเขาก็ไม่เคยมาเปลี่ยนอะไรในตัวเราแค่เราปรับเปลี่ยนว่าเรามีแฟนแล้วนะเรามาอยู่กับเขาแล้วนะภาษาเราต้องเป็นนะแค่เรามาปรับเปลี่ยนว่าเราอยากจะอยู่ในสังคมวัฒนธรรมบ้านเขาเราก็เลยเปลี่ยนตรงนี้นะคะแต่ลึกๆ เขาก็ให้อิสระเราทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook มือถือไลน์ อะไรต่างๆโตโต้ไม่เคยเช็คกันเลยนะคะโตโต้จะนั่งเล่นตรงนี้แฟนก็นั่งมุมนู้นแกก็จะ โลกส่วนตัวของเขาไปเราไม่ต้องห้ามกันให้อิสระเสรีกันทางความคิดนะคะการตัดสินใจต่างๆเคารพในการตัดสินใจซึ่งกันและกันมีอะไรถ้าเหลือบากกว่าแรงอยากจะพูดเรื่องอะไรก็หันหน้าพูดกันดีกว่าแต่ก่อนโตโต้คิดว่า อาจจะเปลี่ยนแปลงคนนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงเขาได้นะเขาอาจจะอห่อหมกเขาอาจจะนู่นจะนี่มันไม่ใช่นะคะการที่คนคนหนึ่งมาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันมันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมาเปลี่ยนเขาทั้งหมด มันเปลี่ยนไม่ได้เขาก็เขาเราก็เราเขาเติบโตมาแบบนี้วัฒนธรรมสังคมเขามาแบบนี้เราก็เติบโตมาในลักษณะนู้นจากทางบ้านเราแค่มาจูนกันเป็นบางส่วน ในความรักในความห่วงใยในความ ที่อยากมาใช้ชีวิตด้วยกันผูกพันกันแค่นั้นเองนะคะ นี่แหละค่ะหลายคนเหมือนกันนะคะที่คิดว่าโอ๊ยฉันมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาแฟนเป็นแบบนี้แบบนี้นั้นมาก่อน เดี๋ยวจะเข้ามาเปลี่ยนนิสัยเขาได้หรอกฝรั่งนู่นนี่นั่นคิดไปคิดใหม่คิดผิดนะคะวันเวลานะคะให้เวลาซึ่งกันและกันเขาให้เวลาเราเราก็ให้เวลาเขาเขาก็เป็นเขาเราก็เป็นเราเขาก็จิตเราก็ใจ นะคะ นี่แหละค่ะก็เลยมีเรื่องนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เราก็พยายามเปลี่ยนของเราทำตัวของเราให้มันดีมันมีคุณค่ามัน ยังไงล่ะคะเพราะว่าเราต้องมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะเขาก็สักวันหนึ่งเขาก็คงจะนึกได้ของเขาถึงวันเวลานั้นมาเขาก็คงเปลี่ยนของเขาเองนะคะแต่ก่อนแฟนโตโต้เองไปร้องเพลงนะคะร้องเพลงประสานเสียงทุกคืนวันอังคารเป็นกลุ่มทั้งหญิงชายรวมกันราวๆ50 คน นะคะทีนี้แกก็หยุดกลุ่มนู้นไปเพราะว่าแกก็อยากมีเวลาให้เราไม่ใช่ว่า ออกจากบ้านอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเวลากลางคืนแกไม่อยากทำอย่างแกก็เลยหยุดตรงนั้นหยุดตรงนี้แต่ทีนี้แกก็ร้องแต่ กลุ่มเกย์กรุ๊ปในเมืองนะคะ10 กว่าคนพวกที่เป็นเหมือนกันนี่แหละค่ะเขาก็จะมีคืนวันพฤหัสแกก็จะไปร้องอยู่2 ชั่วโมง เราก็ปล่อยเขาเพราะว่า เพื่อนฝูงในกลุ่มที่ร้องเพลงก็เป็นคนบ้านเขาประเทศเขาเขาก็อยากไปสมาคมของเขาโตโต้ก็ถ้าจะไปเขาไปได้นะครับแรกๆโตโต้ก็ไปบ้างอยู่ค่ะเวลาแกไปร้องเพลงเราก็รอเขาอยู่ข้างล่างเลิกร้องเพลงเสร็จเขาก็มาสมาคมมาดื่มมาดิ้งกันหน่อยหนึ่งก็กลับบ้านแต่พักหลังมานี่โตโต้ก็เลยเบื่อแล้วค่ะก็เลยไม่อยากจะไปสังคมไม่อยากจะไปเท่าไหร่นะครับเพื่อนฝูงเขาก็ มองเราบ้างอะไรบ้างทุกวันนี้เขาก็ถามไถ่เราดีนะคะสมัยแรกๆที่มาอยู่โอ้ยหลากหลาย โดนแอนตี้จากครอบครัวก็บ้างจากเพื่อนเขาบ้างอะไรบ้างแต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะวันหน้าก็อาจจะเล่าให้สู่กันฟังนะคะตอนที่โดนครอบครัวแฟนเป็นแบบไหนโดนเพื่อนฝูงแฟนเป็นลักษณะไหนแบบไหน นะคะในวันข้างหน้าจะเล่าให้ฟัง วันนี้ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะมาบ่นให้กันฟังนิดหนึ่งถือว่าเล่าสู่กันฟังว่าเป็น อุทาหรณ์สอนใจนะคะอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่บ้างหรือว่าได้รับความบันเทิงบ้างก็พอนะคะได้แง่คิดบ้างก็พอเหมือนกันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ